กศน.ตำบลโนนสูง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาดดังนี้ บุคลากรกศน.ตำบลโนนสูง นางครอใจภูโอ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายอานมสิริวัฒนานันท์ ครูกศน.ตำบล นางสาวสุรีพร โรจนาศรี ครูกศน.ตำบล การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโนนสูง รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน
56
คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน
55
คน รวมทั้งสิ้น
111
คน จัดการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิดสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา เข้าร่วมโครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ 1/2565 โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาวิชาการด้านโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ NNET สำหรับนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 1/2565 โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอยสำหรับนักศึกษากศน.การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในชุมชน การศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มอาชีพสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรอาชีพช่างพื้นฐาน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 50 ชั่วโมง การศึกษาตามอัธยาศัย นำสื่อหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร ลงพื้นที่หมุนเวียนสื่อยังบ้านหนังสือชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คนในชุมชนได้รับความรู้และได้อ่านหนังสืออย่างทั่วถึง งานตามนโยบาย ประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงานพร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงาน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2569 โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมหลักสูตรดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากกลุ่มออนไลน์และออฟไลน์ โครงการการเตรียมความพร้อม การประเมินคุณภาพการศึกษา โดยต้นสังกัดตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช 2562 วิทยากรให้ความรู้โดยนายสรรเพชรศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาปรับปรุงบุคลากร งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมโครงการ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมหลักเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนา ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านนางาม แก่นลำดวนวิทยา ตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมจัดงานวันวิสาขปุณณมีบูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี 2565 กศน.ตำบลโนนสูง ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ